โอรสคู่บัลลังก์ โอรสคู่บัลลังก์เสียงสนองผู้ชมเคารพรักค่ำคืนวันนี้ ฝากไว้เป็นกำลังใจครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน รักและเมตตาศิลปินสนุกสนานอย่างแน่นอน ปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจศิลปินในฉากแรก น้อง โค้ก ทรงพล รับใช้ผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ศิลปินน่ารักน่ารักสำหรับการแสดงครับผู้ชมที่เคารพรัก ก้อนดินชัยอนันต์ ศิลปินน่ารักอีกหนึ่งท่านน้องเกตสุขเกษม
องค์จอมบัณฑิตกฤษดา ชีวิตเกิดมา หม่นหมอง ผิด ลักษณะฐานะคุณน้อง เราจึงต้องมองหม่นไหล
ออกมาชี้ขาดเป็นราชครูสอนศิษย์ไม่รู้ เรื่องรบ ฝีมือก็เจนเขา เกณฑ์จบ ไม่เคยจะพบความพ่า ย
เราเฝ้าทำตามดำรัส เฝ้าปฏิบัติตามกฎ เพราะวางแผนการเอาไว้หมด เรานี้พร้อมรบมุ่งหมาย ข้าอยากจะด่า ไอ้พาราดอน มาแย่งคู่นอนของน้อง แม่ขวัญมิง หญิงที่มองเป็นบุตรองค์รอง โชคร้าย ไร้ความสุข ในทุกทุกสิ่ง พูดอย่างใจจริง น้อยใจ ถวายพระโคมด้วย พระองค์ท่านเมตตา ให้ข้าพเจ้ากฤษดา กำเนิดเกิดมา เป็นสายเลือด ขององค์กษัตริย์ แต่พระองค์องค์ไหนกันเหรอวะ ที่ทำให้ข้าพเจ้า เกิดมาต้องเป็นฝ่ายซ้ายบนหมองเช่นนี้
พระอาญาไม่พ้นเกล้า ด้วยบัดเดี๋ยวนี้ กระหม่อมฉันเข้าพระทัยพระองค์ดี เนื่องด้วยเกิดเป็นฝ่ายซ้ายอนาคตคงไม่ได้ครองรัตนบัลลังก์ต่อองค์ทรงบดินทร์ แต่จะช้าอยู่ใหญ่เล่า มีหนึ่ง มันต้องไม่มีสอง เท่ากับว่ามีกิตดาต้องไม่มีไอ้พาราดอน มันไม่ยาก บัดเดี๋ยวนี้กระหม่อมชั้นราชครูมังกุรุง ได้วางแผนไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ขอเพียงท่านกฤษดา รับรางวัลเสร็จแล้วมาทำตามแผนของก้าหม่อมฉัน อนาคตที่สดใส ไม่ไกลเกินเอื้อม
กราบพระคุณรางวัลออนไลน์นะครับมอบไปกับน้องโค้กนะครับ
แผนการของท่านราชครู มีเช่นไรจงเร่งแจ้งมาเถิด
ในบัดเดี๋ยวนี้ของท่าน ได้ส่ง ทหารออกไปตรวจตาอาณาเขต บัดนี้มีช้างเผือกงาเนียมอยู่เชือกหนึ่งมาหลงมาอยู่ที่ลพบุรี มันจะไปยากอะไร หลอกล่อไอ้พาราดอน ให้มันออกไปคล้องช้าง ถึงเวลานั้นเราก็กำจัดมันทิ้งแค่นี้ก็ไร้เสี้ยนน้ำ
ถือว่าเป็นแผนการที่ข้าพเจ้ากฤษดานั้นรอคอย ในเมื่อพระบิดา ลำเอียงไม่เคยรักข้าพเจ้ามีแต่มอบความรักให้กับไอ้พาราดอน งั้นวันนี้ มึงกับกูได้เห็นดีกันแน่ไอ้พาราดอน
ส่งต่อครับผู้ชมเคารพ
คุณคิดเอ่ยคิดครองบัลลังก์ เอ่ย ดังใจ วาดเอาไว้ เออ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  ในครานี้ เออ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  ต้องได้ดี
รับคำสั่งดังบัญชา เอ้ยข้าบงที่ เออ เอย
มันต้องพับ ดับเป็นผี
เออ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  ชีวิวายเออ
ตามแผนการ
เรื่องราวเป็นยังไงติดตามชมกันต่อไปช้างเผือกงาเหลี่ยมจะมีจริงหรือ